ณเดชน์ญาญ่าล้างอาถรรพ์เปิดเบื้องหลังลายกินรี ใกล้ได้ดูแล้วหลังรอมาเป็นปี ลายกินรีเป็นละครชุดของไทย ผลิตโดยบริษัท แอคอาร์ต เจเนเรชั่น จำกัด สร้างจากบทประพันธ์ของพงศกรหรือนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ นำแสดงโดย nadech kukimiya อุรัสยา สเปอร์บันด์ ก่อนหน้านี้มีแฟนคลับต่างพากันลุ้นหนักมากว่าเมื่อไหร่จะได้รับชม เพราะหลังจากที่ปล่อยภาพฟิตติ้งไปเรียบร้อยแล้วนั้น ก็ไร้วี่แววละครจะออนแอร์ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้เวลาผ่านไปนานนับปี และหลังจากที่แฟนๆรอคอยกันมานาน ข่าวดีล่าสุดก็ดูเหมือนว่าละครเรื่องนี้เตรียมลงฉายให้ได้รับชมกันแล้วล่ะค่ะ และก็ต้องรออัปเดตอีกครั้งว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หมอพงศกรเจ้าของบทประพันธ์ลายกินรีนั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ถึงเวลาของออกหลวงอินทรราชภักดีและคุณหญิงพุดซ้อนเสียทีนะครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ขอบคุณณเดชน์และญาญ่ารวมถึงทีมงานทุกท่านมากๆนะครับ ที่สู้ไม่ถอยได้เห็นทุกคนวันนี้ เหมือนเห็นตัวละครมีชีวิตแล้วเดินออกมาจากหนังสือฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงแฟนๆก็ตั้งตารอได้เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ